ไปไปไปกินอาหารแล้วก็ไปไข่บานนี้ นี่แหละครับผมสิบสาวพร้อมไข่ ตอนนี้ก็ใส่ห้ำแหน่ซับใส่ผักบุ้งแหน่แล้วก็ หญ้าหวานแหน่ครับผม ต่อไปก็อาหารเพิ่นก็ บ่เปลืองครับผม อาหารที่เป็นกระสอบก็ ประหยัดลงนะครับเนาะเพราะว่า ใส่ แนวมาซอยแล้วก็มันได้โปรตีนมีประโยชน์ทั้งหญ้าหวานทั้ง ก็มีห้ำผสมแหน่ ส่วนอาหารกระสอบของเพิ่นก็มีไว้อยู่ด้านในครับผม แล้วก็มีแหนแดงเนาะ แหนแดง แหนแดงนี่ก็จะเริ่มเติบโตเร็วมากๆเลยครับผมนี่ เอ่อ ตักให้กินมือเว้นมือก็สิขยายเพิ่มอีกครับผม เอากระมังขยายเพิ่มอีกก็บ่ต้องไปหาใส่ดอกก็อยู่ในนี่แหละครับผม เอาหยุมใส่หน่อยเดียวมันก็ขยายเพิ่มไปอีกครับผม ถึงจะรู้ว่า ตอนแรกเอามานิดเดียวจากเอ่อ บ้านน้องไอเดียเนาะครับเนาะตอนนี้ มาได้ไกลแห้ง อันนี้กระมังใหญ่เลยครับผมกระมังใหญ่มาก ก็คือ เอามาใส่น้ำหมัก แล้วก็ไปได้ สารเร่งมาจาก กรมพัฒนาที่ดินครับผม นี่แหละมาใส่น้ำหมักขี้งัวพ่อเทพ ไปงดพักอีหยังแล้วก็เติมให้เต็มอีกครับผม เติมน้ำไว้ให้เต็มอีก แล้วก็ใส่ปุ๋ย อันนี้ไปหน่อยนึง ปุ๋ยเอ่อ อิหยังก็เพิ่นว่าให้มันไอ ออกผลดก ปุ๋ยใส่เข่าครับผมนี่แหละก็ใส่ต้นน้อยหนาต้นใส่ได้เบิดเลยครับผมนี่ มีประโยชน์มากมายจริงๆ ก็สิขยายเพิ่มอีกครับผมแหนแดงนี่ มันมีโปรตีนสูงแล้วไก่ก็มากแห้ง จับโยนลงไปนี่ หยุมกันยุบยับยุบยับเลยครับผมบ่ต้องซับต้องหยังเลย